ตะเว็นตกสนฟ้าได้เวลากลับจากทุ่ง นกกาคืนต่าวโค้งคอนเค้าเก่าเดิม แสงไฟในบ้านเริ่มแจ้งสว่างคนคืนกลับ เตรียมสำรับกับครัวใส่แลงกินกันพร้อม หอมเด้หอมกับข้าวจากในครัวเรือนอีแม่ เสียงแว่แว่ดังเอิ้นคนจาเว้าฮ้องใส่กันพี่น้องเอ้ย ชีวิตแบบพื้นบ้านฮีตเก่าเค้าวิถี สายสัมพันธ์เฮามีบ่ห่างกันคือเมืองกว้าง เห็นนำทางจาเว้าทักทายเอิ้นถามข่าว เป็นดั่งป้าอาอาวแพงคือญาติพี่น้องซุมซ้องพ่อเดียวกันตั่วเพิ่นว่า
ครับผมเพิ่นว่าบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด้านแดนไกลคันบ่ไปห้ามเฮียนก็สิบ่มีความรู้เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับนงรักภักดีฟาร์มนี่พี่น้องครับผมอยู่อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายแม่ดำลูกดอนแล้วก็ควายควายแคะพี่น้องครับผมใส่มินิเลยนะครับผมผู้ใดกำลังมองหาหามพลาดเด็ดขาดเลยเอาไปพอกับเจ้าของควายนำกันครับผมเอาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพบพอคือเก่าเด้อค่ะ
ครับ
นงรักภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกรุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับผมมื้อนี้มีมีจักรายการครับ
มีแม่ลูกมาเปิดอยู่สามคู่ค่ะแล้วก็เป็นสาวน้อยแล้วก็ควายแคระบ่ถึงเมตรค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะขอรายละเอียดของควายชุดแรกเลยครับผม
ตัวนี้เป็นแม่ลูกแม่ลูกตัวที่สองค่ะ ลูกเพื่อนลูกไข่มุกขาวค่ะ เป็นตัวผู้ค่ะแม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบแปดค่ะ
ครับ ครับ
ตัวนี้หันลำตัวกะยาวเล็บกะใหญ่
ครับมีแต่แนวใหญ่ๆ
<laughs> ลูก ลูกเพื่อนหันได้เดือนกว่าค่ะ
ลูกได้เดือนกว่าเป็นลูกไข่มุกขาว
ค่ะ
นะครับผมความสูงของแม่สูงร้อย
สามสิบแปดค่ะ
สามสิบแปดราคาเขาเปิดไปหลายปานใดก่อนครับ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นสามห้าร้อยบาท
ห้าหมื่นสามห้าร้อยห้าหมื่นสามพันห้าร้อย
แม่นค่ะ
ครับผมเป็นราคาเปิดให้ต่อรองเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมบัดที่นี่ช่องทางการติดต่อขอเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ค่ะแอดไลน์มาเบอร์นี้ค่ะ
ครับผม ครับเป็นเทิงเบอร์ไลน์
ค่ะ เป็นทั้งเบอร์ไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับ ครับผมเอาพี่น้องครับผมเป็นเทิงเบอร์ไลน์เถอะเบอร์บ่ไลน์พี่น้องโทรมาเราเด้อพี่น้องเด้อช่องทางการติดต่อให้ไปแล้วพี่น้องครับผมอันนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับนงรักภักดีฟาร์มพี่น้องครับผมอยู่อำเภอชื่นชมมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งควายใหญ่ใส่แบบชนิดที่ว่าจัมโบ้เลยบัดที่นี่สิถามว่าควายตัวนี้มันเป็นควายสายต่างแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่นค่ะสายต่างค่ะ
อ๋อถึงว่าเราได้ลูกมาจากโตแล้วครับเนี่ย
ตัวที่สองค่ะนี่แลนกิ้วกิ้ว
ลูกโตที่สองเป็นลูกไข่มุกขาวเป็นลูกตัวผู้
ค่ะ
ครับผมได้จักเดือนกว่าครับลูกอะ
ได้เดือนกว่าค่ะ
เอาลูกเดือนกว่าจังไหนมาใหญ่แห้งแท้ป๊า
เพิ่น
ดเบิ่งดอกเขาพี่น้องครับผม
แม่นค่ะ เพิ่น
สีขาวจากภาคเลยเอาเบิ้งแม่ก่อนก็ได้พี่น้องครับลูกมันสิตื่นๆจักหน่อยพอเลี้ยงผู้แม่สิให้เบิ้งแม่ก่อนผู้แม่เนี่ยเป็นควายสายต่างแข้งขาหน้าเขาล่ำคิงพี่น้องครับผมบ่ต้องเบาถึงเลยพี่น้องความยาวนี่เขาว่าเป็นควายสองห้องพี่น้องครับผมคันตามศาสตร์โบราณเขาจะว่าคันควายสองห้องยังที่ส่งลูกดีส่งลูกเก่งให้ลูกดีพี่น้องครับผมบัดที่นี่สิถามพี่น้องรักว่าควายหางดอกบ่ครับนี่
ค่ะ มีอมด้วยค่ะ อมค่ะ
อ๋อครับผมขันตามธรรมชาติของมันพี่น้องครับผมขันเว้าตามเกณฑ์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเรียนสายต่างสีหูจักขันควายตัวนี้หางบ่ดอกแสดงว่าผิดธรรมชาติของควายนะครับผมอันนี้คือว่าเป็นธรรมชาติของเขาขันผู้ใดเล่นสายต่างสีหูจักเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ค่ะ อมอยู่ค่ะ แม่นค่ะ <laughs> แม่นค่ะมันเป็น ทำ
อันนี้ควายตัวนี้มันออกมาทางไทยแล้วล่ะมันมีหูขาวแล้วหูขาวแข้งขาขาวหน้าขาวแล้วล่ะพี่น้องครับผมเหลือตาตาตาบ่ทันได้ขาวพี่น้องครับผมขันคนตาขาวบ่เป็นตาเอา <laughs> ครับผมความยาวของควายตัวนี้ได้พี่น้องความสูงก็ได้สันหลังปลาบูหูใบตองสาดได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมออกมาทางไทยเอาให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งกันหน้าพี่น้องครับผมว่าควายแม่นี่เป็นตะซื้อเป็นตะขายเป็นตะไปหามาแวบ่นี่ปวดโตพี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งตาดูมันคือใหญ่แห้งแท้เอาก้มหน้าลงจังหน่อยกันน่ะ
เพิ่นฮู้เลย
เอาหน้าควายเด้บ่แม่นหน้าคน
เอ๊ะ
<laughs> ครับผมความใหญ่ความยาวพี่น้องครับผมเอาให้เบิ่งให้เบิ่งแม่คักๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมจังสิไปเบิ่งลูกดอกครับผมพูดอ่ะความใหญ่ได้ป๊าดเอิกบักเผาก็ใหญ่เล็บแม่บัดนี้ให้เห็นเล็บเนี่ยนะอยากเห็นเล็บเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เขาเจ้าว่าขันท้ายควายก็อยากให้เห็นเล็บนำนะครับผมเพราะว่าเขาเทียซื้อไปแล้วเป็นเล็บเทิบเล็บถอนเล็บหยังมันก็สิบ่งามเนาะครับเนาะเล็บตีนเป็ดตีนกาอันนี้คือว่าเล็บงามพี่น้องถือว่าเป็นเล็บใหญ่เล็บกะลาเล็บกลมดีน่าซื้อน่าขายน่าไปหามาแวแต่ว่าราคานี่แล้วนี่เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับ
งามงาม นี่ เอา นี่ค่ะ ห้าหมื่นสามพันค่ะ
โอ้ยพี่น้องได้ฟังราคาพอเลี้ยงผมเบ่งหายใจบ่ทั่วท้อง <laughs> ควายใหญ่ๆลูกงามๆห้าหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ค่ะ
ป๊าดพี่น้องครับผมได้ฟังราคาเราอยากให้พี่ให้น้องมาต่อรองเอาบัดที่นี่สีผ้ามาเบิ่งลูกจักหน่อยพี่น้องครับผม เอาครับผมเบิ่งลูกดูพี่น้องปุ้ยพี่น้องครับพอเลี้ยงผู้เม่งเห็นว่าหมูแม่จามไม่ใหญ่แห้งเด้ควายได้จักเดือนก่อ
เดือนกว่าค่ะ
ลูก ลูกเดือนกว่าเดี๋ยวพี่น้องครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งกำลังหาวิธีอยู่มันอยากไปหาตามูพี่น้องครับผมคิดฮอดหมูบ่เหรอพี่น้องเบิ่งหน้าดูบ่น่ะปุ้ยว่ามันจอนฟ้อนบูน้ำหมอกมาดอกเขากับบักใหญ่ แหมควายเดือนกว่าจังได๋มาเป็นตาซื้อแห้งแต่ลูกไข่หมูขาว
แม่นค่ะ
เอกสารครบเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเอกสารมีครบค่ะ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขวัญเรามีทุกตำแหน่งเลยขวัญคูบหน้าก็มีแม่พี่น้องสะอ่อนเนาะดอกเขาก็ใหญ่โอ้นี่เสื้อสายดีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังมองหาควายใหญ่ๆนะครับเบิ่งท้ายแม่ดูพุ่นน่ะ ป๊าดท้ายก็บักใหญ่เงาหางก็บักใหญ่ท้ายสูงกว่าหน้าอีกเด้อครับควายแม่นี่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ความสูงก็ยังสามารถสูงต่อๆได้อีกเลย สรุปแล้วเราได้ลูกมาจากตัวก็ครับเนี่ย
สองตัวค่ะ
ตัวตัวตัวนี้ตัวที่สองติ
แม่นค่ะ
อ๋อความสูงก็ยังสามารถไปต่อได้พี่น้องควายตัวนี้น่าซื้อมากผู้ใดเหรียญสายต่างสายกระทบเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้าว่าซื้อไปเอาโค้งสร้างว่าเป็นหยังดอกคันซื้อควายแบบนี้ไปนั่นนะครับผมซื้อเอาโค้งสร้างไปที่นี่อยากได้พ่อใดก็เอามาใส่จังซี่แหล้วพี่น้องครับผมลูกออกมาขาวจากภาคอยู่ซ้ำดอกเห็ดพุ่นน่ะบ่มีกะจักหน่อยครับผมกะอยู่ดังกับบ่มีกะเช้ากะแลงกะบ่ายกับบ่มีจักหน่อยเลยพี่น้องครับผมมีแต่กะว่าสิขาย ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย อย่างเดียวเลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
ครับผมเอากับฝากพี่น้องเฮาเด้อผู้ใดอยากได้ควายงามๆลูกเก่งๆเขาเจ้าว่าควายส่งลูกคันซื้อไปเขาสนามประกวดเขาว่าควายส่งลูกพี่น้องแบบนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้โลดผู้ใดมีเงินมีทองเพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามให้ก็ไรส้นนี่พี่น้องครับผมเงินของเฮาซ้ำเกียเงินของเมียซ้ำไตไก่เงินบ่ใส่ซ้ำใบไม้ในดงเด้อพี่น้องเด้อมีเงินมีทองมาเอาอันควายของเงินพี่น้องรักไปพัฒนาต่อเนี่ยตัวนี้ยาวเจ้าข่าว่านี่ยาวอีหลีความยาวของเรานี่เปิดตัวพี่น้องผู้ปากเป็นว่ายาวซ้ำกันกับผ้าผาเวทนี่มันของแท้เลยเด้นี่เนาะราคาถือว่าเป็นตะฟังพี่น้องเป็นตะซื้อเป็นตะขายอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็อยู่บ้าน
แม่นค่ะ หนองกุงใต้ค่ะ
ครับ
หนองกุงใต้ตำบลกุดประดุกค่ะอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามเฮานี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับผมมหาสารคามมหาแปลว่าใหญ่พี่น้องมื้อนี้ตัวนี้ใหญ่แห้งอีหลีสมซื้อนะครับผมกับฝากพี่น้องไว้รถเอาโอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการที่สองพี่น้องครับผมเอารายการที่สองนี่เบิ่งกับตัวเมื่อกี้นี่ก็คล้ายๆกันเพราะว่าเป็นอย่างที่แม่ดำลูกดอนคือกันนะครับเนาะ ครับผมเมื่อกี้กับแม่ดำลูกดอน
แม่นค่ะแม่น ค่ะ
พอพื้นแม่นี่พี่น้องครับผมดำซ้ำกันกับฉี่ท่านไฟเมื่อกี้นี่ก็เลยอันนี้ก็ชนิดที่ว่าดำเนี่ยล้างน้ำบ่ออกแน่นอนลูกขาวๆสิก็ล้างน้ำบ่ออก <laughs> เอาบัดที่นี่รายละเอียดของแม่ชุดนี้เป็นยังไงครับ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบหกค่ะลูกลูกตัวแม่ค่ะ
ครับ
ลูกอันเจ้าขุมทรัพย์
ครับ
ค่ะ ลูกเพิ่นได้จะใกล้จะสองเดือนละค่ะ ตัวนั้นก็ได้
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็เปิดไว้บ่แพงค่ะ
ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาท
เอาบ่แพงอีหลีตัวนี้สามหมื่นเจ็ดพัน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยพี่น้องซื้อซื้อแม่แถมลูกซื้อลูกแถมแม่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ลูกตัวแม่
ได้สองรายการชุดนี้
ค่ะ
ครับความสูงของแม่สูงร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดปฏิครับ
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้ผู้แม่แล้วเป็นควายสายใดก่อนครับนี่ฮะ
สายไทยพัฒนาเฮานี่ล่ะค่ะ
โอ้ยครับผมสะอ่อนสัตว์เนาะครับเนาะมีแต่ตัวคักๆบัดที่นี่อยากให้เบิ้งลูกก่อนว่ามันยังดอกพะเลี้ยงผู้แม่งสะอ่อนลูกเห็นลูกแล้วงามงามพี่น้องครับผมเบิ้งเบิ้งให้เบิ้งลูกเด้อพี่น้องเด้อควายน้อยเดือนกว่าๆสิเข้าสองเดือนจังได๋มาเก่งแต่เบิ้งดอกเขาดูพุ่นน่ะ
นี่
เอ่อควายน้อยตัวนี้จุดเด่นๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมข้อเราก็หนาได้ตอนนี้คือบอกง่ายๆอ่าเพิ่งได้เดือนกว่าเนาะเบิ้งคอขาเราไหมขายาวยาวเป็นควายตัวแม่เนาะผู้ปากเป็นเอิ้นควายตัวเมียพี่น้องครับผมไปแล้วพุ่นน่ะเอาเอาพี่น้องเบิ้งเบิ้งทานี่เด้อพี่น้องเด้อพอเลี้ยงผู้แม่งอยากให้เบิ้งคอขาครับควายน้อยสิใหญ่บ่ใหญ่ไปนาพี่น้องสังเกตเบิ้งขาคอขาเนี่ยยาวๆใหญ่ๆพี่น้องครับผมรับรองว่าคักขนาดควายแม่นี่ถือว่าเป็นควายทรงลูกเด้อพี่น้องเด้อให้ลูกออกมาสีแบบชนิดที่ว่าเป็นเผือกสำลีเลยพี่น้องบ่มีกะมักจักหน่อยเลยควายตัวนี้ก็เลยถือว่าเก่งนะครับควายน้อยตัวนี้อายุได้เดือนกว่าๆนะครับเป็นลูกเจ้าขุมทรัพย์พี่น้องครับผมเป็นควายตัวเมียเอากระฝากพี่น้องไว้บัดที่นี่มาเบิ่งแม่บัดนี่เอาครับผมผู้แม่นี่เป็นควายสายพัฒนาจังไดคือทรงลูกแต่ควายสายพัฒนาอ๋อคำว่าพัฒนาคือพัฒนามาแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะตัวแม่ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
บ่แม่นกำลังพัฒนาอันนี้พัฒนามาแล้ว
ค่ะ พัฒนามาแล้วค่ะ
โอ้พัฒนามาแล้วนะครับผมความสูงก็ได้พี่น้องครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์เพราะว่าราคาเจนน้องรักเราเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพันเป็นยังไงพี่น้องได้ฟังราคาเป็นตะขี่ใส่ส่งซักเอาเองบ่เหลียใจเพราะมันยังดอก
ค่ะ <laughs>
เหลียใจราคาคือจะเข็ดใส่กันเนาะพี่น้องเนาะควายงามๆเนี่ยพี่น้องขายถึกๆเอาจังซี่พี่น้องครับผมช่วงนี้ก็เขาเจ้าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องครับผมซื้อไปเด้อพี่น้องเด้อไปกินงากินฟางขันอ้วนมากควายตัวนี้บ่ธรรมดาได้ราคานี่เบิ่งลำคิงเราโดดพี่น้องผลความยาวเราก็ได้
ค่ะ ค่ะ แม่ลูกแรกซ้ำค่ะ
ครับเป็นควายลูกแรกดีครับนี่
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้
ตัวนี้เป็นแม่ลูก
ขันควายลูกแรกสิสูงได้อีกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้เราสิขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนึงเอาบัดที่นี่มาเบิ่งด้านหน้าเบิ่งกันหน้าบาดเนี่ยเอา เห็นลำคิงแล้วมาเบิ่งหน้าพี่น้องครับผมว่าหน้าเป็นจังไดหน้าเชิดดีบ่หน้ายกอกเป็ดหน้ายกอกลอยบ่หน้าบายสีบ่พี่น้องโอ้ยคักพี่น้องครับผมพูดอ่ะเรามี
ติเอา เอา
เรามีขวัญซองทางพร้อมพี่น้องเขาเขาเจ้าว่าขวัญทุ่นเข่าขวัญเท้านางจาขวัญก้อนเกลือเราก็มีขวัญคูบหนาเราก็มีเด้อควายตัวนี้พอเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งให้แล้วศาสตร์เรื่องขวัญนี่ถือว่าตามตำราเป๊ะเป๊ะพี่น้องเป็นตะซื้อนะครับผมบัดที่นี่เบิ่งอ่องข้อดูบัดเนี่ยคันว่าสิใหญ่ไปหนาแท้บ่ลูกแรกบ่นั่นโอ้ยพี่น้องมันสิไปเหลือเด้อเนาะครับผมเอิกบักเผาใหญ่ปานนี้ไหมเบิ่งเล็บดูพุ่นน่ะแม่ เล็บแม่พี่น้องครับผมเล็บน้อยจิกดีดีป้าตัวเล็บงามตัวนี้เนาะใส่ได้โอ้ยควายสายพัฒนามาแล้วว่าเป็นควายพัฒสายพัฒนาพี่น้องเป็นตาซื้อคันราคานี่ครับผมคันผู้ใดมาเห็นแล้วบ่ซื้อกลับบ้านเมียสิจมนี่ในราคานี่เนาะ <laughs> สามหมื่นเจ็ดพันติครับ
ค่ะแม่นค่ะสามหมื่นเจ็ดพัน
โอ้ยราคาสามหมื่นเจ็ดพันพี่น้องครับผมเสื้อสายดีนะครับผมลูกเจ้าขุมทรัพย์ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้รถนี่ครับผมลูกเก่งแล้วก็แม่ก็เก่งเป็นควายทรงลูกแข้งขาเล็บงามนะครับขวัญมีมีขวัญงำเง่านะครับผมขวัญหาบเงินหาบทอง ขวัญตกสวงพี่น้องครับผมขวัญพญานางแท่นอันนี้เรามีควายตัวนี้ถือว่าถือว่าเรื่องศาสตร์เรื่องขวัญนี่เด่นพี่น้องหางกะลามราคานี่เป็นตะซื้อแห้งครับผมราคาถือว่าคุ้มราคาเอาเป็นว่ารถไส้นากระถินรถไป <laughs> ผู้ใดซื้อตัวนี้ไปไว้หลังเกี้ยวเขาแล้วพี่น้องครับอ้วนมาราคาบ่เป็นแบบนี้เนาะครับผมก็ฝากพี่น้องไปเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายอยากไปหามาแวะก็จังโทรเขามาหากันอีกเทียนึงเอาโอเคครับผมเดี๋ยวฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องอุ้ยดำดีสีบ่ตกสีงามงามควายน้อยตัวนี้ไหมครับผมเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ค่ะ ตัวตัวเมียค่ะ
ตัวเมียเราเป็นลูกเต้าผู้ใด
ลูกป้าปังค่ะ
โอ้ลูกป๋าปังแปดริ้ว
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับผมลูกตัวเมียสูงหลายปานใดก็ครับนี่ฮะ
สูงร้อยสิบเก้าค่ะ
โอ้ยมันเป็นตาหักแข้งที่หนาแขนอันตันเลยปานลำมัมห่อสิบบาทพี่น้องโอ้ยสะอ่อนลำชิงข้อหนานะครับผมข้อหนาหนาเขาดีชกโอ้ยกหนาดีเนาะหนาเชิดดีดีหนาร้อยดีดีค่อยหน่อยตัวนี้โอ้ยเก่งขนาดพี่น้องก่อนบัดที่นี่สิถามราคาบัดนี้เอาราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อนนี่
ค่ะ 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 สองหมื่นสามพันค่ะ
สองหมื่นสามพันจักเดือนเราได้จักเดือนละบัดนี้
ได้เจ็ดเดือนค่ะ
เอาค่อยหน่อยเจ็ดเดือนตี
แม่นค่ะ
โอ้ยสองหมื่นสองหมื่นสามพัน
เด็กเขาพ่อติปีนี่ไม่ได้เหรอ ค่ะ
แม่มันเป็นตะซื้อแต่บัดนี้พี่น้องครับผมโอ้ อันนี้เสื้อสายเสื้อสายเขาเกิดจากแม่จังไดนี่
เพิ่น เพิ่นเกิดจากแม่สายต่างแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบหกสิบเจ็ดพุ่นละค่ะนี่
โอ้เกิดจากแม่สายตั้งพี่น้องครับผม
ค่ะ
โอ้แต่ว่าความงามเราได้เนาะเราหนาดีบรรทัดหลังเราแตกเลยแม่บ่วางซั่นควายน้อยอายุซ้ำนี่นี่บรรทัดหลังแตกนี่บ่ธรรมดาเด้ข้อกะหนาเบิ้งพี่น้องเบิ้งขวัญพญานั่งแท่นกับขวัญรับแอกเราเด้อควายตัวนี้มีขวัญรับแอกโดนๆพอเลี้ยงผู้เม่งสิเจอขวัญรับแอกพี่น้องครับผมตัวนี้มีขวัญรับแอกพร้อมถือว่าเป็นขวัญที่เป็นมงคลนะครับผมแสดงว่าควายแบบนี้สิให้ลูกดีไถหน้าเก่งเด้เนี่ยครับมันสมัยแตะก่อนนี่เนาะ <laughs> คือนี่ลุดลุดลุดดี <laughs> โอ้หน้าตาพี่น้องครับเบิ้งลำชิงก่อนความหนาพอเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนเอาบัดที่นี่มาเบิ้งคอขาบัดเนี่ยเอาคอขากับเล็บพี่น้องครับผมที่พี่น้องอยากเห็นเนี่ยแหละครับผมส่วนมากพอเลี้ยงผู้เม่งสิเน้นเล็บให้เบิ้งเพราะว่าซื้อไปคันพี่น้องได้เห็นเล็บแล้วพี่น้องสิสบายใจคันพี่น้องซื้อไปไปฮอดบ้านลงไปเล็บเล็บสี่กงลงเก่งเด้งอยู่มันก็บ่เข้าท่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่าตัวนี้เข้าท่าปานเลือพี่น้อง คักขนาดเลยโก้ปานห่านพุ่นละความสูงนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ความหนาก็คักพี่น้องซ้ำหมูแม่จำเอาบัดที่นี่ไปเบิ้งด้านหน้าแล้วก็คักดูควายหน่อยตัวนี้เอาให้เบิ้งด้านหน้าด้านตาจักหน่อยพี่น้องว่าควายตัวนี้เป็นจังไดเป็นตาซื้อเป็นตาขายบ่พ่นเบิ้งหน้าตาแล้วรู้พ่นโอ้ยรับตาสวยๆอยู่พี่น้องครับผมควายสายต่างเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกปลาปังแปดเลี้ยวเป็นลูกตัวเมียปลายหูก็คือฟ้อนล่ำอยู่เนาะอ๋อปลายหูหักอยู่แม่
หันมา
โอ้หน้าเขาหน้างามพี่น้องพ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นหน้าแล้วสะอ้อนสะอ่อนเบิ่งเออบักพร้าวเราพุ่นน่ะคอขาเล็บได้หมดเลย โอ้สมน้ำสมเนื้อกับราคาเปิดไว้สองหมื่น
สองหมื่นสามพันค่ะ
สองหมื่นสามพันเป็นยังไงพี่น้องครับผมเป็นตะซื้อแต่อยู่ในมุงเนาะพี่น้องเนาะครับผมบัดที่นี่ไปเบื้องด้านท้ายเบื้องกันเอาให้เบื้องด้านท้ายด้วยควายงามๆหนาๆนี่พี่น้องครับผมเอาครับผมให้พี่น้องเบื้องหางโอ้ยหางเราเป็นหยังครับถืออีหยังนี่เลือด
โอ้อันเพิ่นอันอันเพิ่นขั้นเพิ่นขั้น
ถือคอก
คือกัน
<laughs> มันขี้ดื้อ
เออเพิ่นคือกันไม่ฮะ
โอ้ยมันขี้ ครับขี้ดื้อหลายพี่ฮะคอกพี่น้องครับผมโอ้แต่ว่าเงาหางง่ายๆคอขาดีพี่น้องลำคิงดีควายน้อยตัวนี้ถือว่าเก่งหนาซื้อหนาขายมากเลยครับผมสมน้ำสมเนื้อกับฝากพี่น้องโทรมาต่อรองเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดได้ตัวนี้ไปกับบ่ธรรมดาคือกันแล้ววะเนาะครับผม
ค่ะ
ถือว่าคักขนาดควายอายุได้เจ็ดแปดเดือนนี่บ่บ่ธรรมดาพี่น้องบรรทัดหลังแตกแล้วไหมโอ้เพราะว่าเสื้อสายเขาดีเนาะครับผมลูกปลาปางแปดริ้วพี่น้องกับความสูงสูงร้อยสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อครับผมกับฝากพี่น้องไว้จริงๆมันสูงกว่านั้นพอเลี้ยงผู้เม่งกล้าการันตีพี่น้องเพราะว่าเอาเซ็นเซอร์ยิงแล้วนะครับอันนี้เจเราหลักเรารับประกันให้ต่ำซื่อๆ
ค่ะ
ครับผมสูงกว่าอยู่พี่น้องครับผมอันนี้คือพอเลี้ยงผู้เม่งยิงแล้วเด้อพี่น้องเด้อยิงเลเซอร์ได้สูงกว่านี้แน่นอนครับผมมีควรรับแอกพร้อมข้อหนาข้อใหญ่ถ่ายม่นมึงเกิงว่าเป็นเหรียญสลึงพี่น้องครับผมตากระง่ามหัวกระโหนกดีหน้าเขาก็ได้แต่ว่าเรื่องราคาพอเลี้ยงผู้เม่งว่าผู้ใดได้ฟังแล้วหายใจบ่ทั่วท้องแน่นอนพี่น้องเอาเป็นว่าผู้ใดเป็นโรคหัวใจอย่าฟังผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อเอิ้นหมู่มาฟังนำมันสิสบายเอาก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกชุดหนึ่งพี่น้องครับผม
ค่ะ
อันนี้ตอนแรกพอเลี้ยงผู้เม่งเห็นเราคือขุบเข่ามาเราคือข้านมามันเป็นจังได เฮ้ยจังได
มันเป็นกล้วยสายย่อค่ะตัวนี้มันสองปีกว่าแล้วเด้ค่ะจนเป็นสัตว์แล้วค่ะ
โอ้เป็น โอ้
เริ่มเห็นแล้ว
เราเป็นควายสายย่อพี่น้องครับผมตอนแรกเห็นนึกว่าคุบเข่าข้านมาจับยกขึ้นก็สูงก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องสูงเก้าสิบห้าเซนว่าสั่นว่าตัวหนึ่งตัวหนึ่งสูงเมตรกว่า
ค่ะ เม็ดสองเส้น
ครับผม
ตัวนี้
ควายสองตัวนี่พี่น้องครับผมบอกง่ายๆคือเป็นควายสายย่อครับผมความสูงพี่น้องบ่ไปต้องไปถามหาอนาคตนี่สูงได้บ่เกินนี้พี่น้องครับผมเห็นตอนแรกนึกว่าเราจูงให้ยีน่ามาขาย
เนี่ย
<laughs> บัดที่นี่สิถามว่าแต่ละตัวนี่คิดตัวละจังไดครับเปิดไว้ราคาตัวละจังได
สองหมื่นสองค่ะ
ทุกตัวเลยติครับ
แม่นค่ะ
อ๋อพี่น้องครับผมบ่แม่นสองหมื่นสองได้สองตัวเด้อตัวละสองหมื่นสอง <laughs> ตัวละตัวละพี่น้องครับผมอันนี้ถือว่าจัดเป็นแพ็คคู่เป็นเป็นชุดปลาต้องโกพี่น้องครับผมผู้ใดอยากซื้อก็ยกชุดไปเลยก็ได้ราคาก็สิได้ลดลงอีกเพราะว่าส่งหม่องเดียวกัน
ตัวละค่ะตัว ค่ะ แม่นค่ะ
ควายสองตัวนี่พี่น้องครับผมเป็นสัตว์แล้วอายุได้สองปีกว่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผม
แม่นค่ะ
ช่วงนี้กระแสควายแคะกำลังมาแรงพี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้ควายแคะเอาไปพัฒนาต่อเอาไปสวัสดีเอาไปต้อนรับแขกนะครับผมอยู่ร้านกาแฟกาแฟเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ นี่เขาย่อ
ควายสองตัวนี่เป็นตาซื้อมองใดว่าตีขันผู้ใดมาซื้อเอาซาเล้งมาใส่เอาบ่ต้องเอาบ่ต้องเอารถใหญ่ก็ได้ <laughs> แต่ว่าเราก็ส่งฟรีคือเก่าแหละแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีจากกิโลก็ครับ
ร้อยโลค่ะ
อ๋อส่งฟรีร้อยกิโลพี่น้องครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งก็เว้าให้หัวซื้อละพี่น้องครับผมเว้ากันไปแน่แง่กันไปนํเบิ่งช่องพอเลี้ยงผู้เม่งบ่ต้องซีเรียสพี่น้องได้ของดีไปพร้อมนะครับผมความสูงของตัวอีกตัวหนึ่งก็สูงอยู่เมตรกว่าๆอีกตัวหนึ่งบ่ถึงเมตร
เม็ด เม็ดสองเส้นค่ะ
ครับผมเมตรกว่าๆกับบ่ถึงเมตรเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวแม่ทั้งหมดนะครับผมแม่หมดทุกตัวพี่น้องครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
ผู้ใดซื้อไปก็จังไปหาพอดีๆทับเอาตอนนี้กระแสควายแคะกำลังมาแรงเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เห็นว่าเขาเจ้าซื้อขายกันตัวละล้านสองล้านตัวละสิบล้านบ่เด้อพี่น้องครับผมคันทับติดท้องมานี่ราคานี่บ่ธรรมดาเด้อพวกเนี่ยครับผมกับฝากพี่น้องไว้เลยนะครับผมอยากเอาไปต้อนรับแขกพี่น้องครับผมชุดนี้ถือว่าเก่งเอาบัดที่นี่ให้เบิ่งลำคิงจักหน่อยกันนะเบิ่งทางข้างแล้วจังไปเบิ่งด้านท้ายเอาให้กล้องยางเลยให้กล้องยางเลยว่าควายสายย่อนี่น่าซื้อน่าขายน่าไปหามาแวะว่าพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาอยากเอาไปประดับคอร์ด
แม่นค่ะ บ่มีตำหนิค่ะรับประกันตำหนิค่ะ
ประกันตำหนิทุกอย่างเนาะครับเนาะประกันประกันความสูงพร้อมพี่น้องครับสูงบ่ได้เกินอีกว่า
ค่ะ ค่ะความสูง ค่ะบ่ฮอดเมตรค่ะ
<laughs> สูงบ่ถึงเมตรพี่น้องครับผมควายน่าซื้อน่าขายอืมพอเลี้ยงผู้เม่งเห็นเทียแรกนึกว่านกกระจอกเทศพี่น้อง <laughs> แต่หักขึ้นอย่างนี้ควายอันนี้โอ้ยอาสายย่อเนาะพี่น้องเนาะ
มันบ่ทันได้ฝึกสอนสวัสดีซื่อเดะนี่
ครับผมเอาเขาเจ้าได้ยินข่าวว่ามันมีคนรับรับรับสอนพร้อมพี่น้องครับผมกับพี่น้องผู้ใดกำลังสนใจสายย่อเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาเป็นตะซื้อควายน้อยสองตัวนี่โตละพี่น้องครับผมโตละ
ค่ะรับสอน
สองหมื่นสองพัน นะครับผมวันที่นี่ถ้ายกชุดราคามันก็ลดได้อีกเนาะเพราะว่า
ค่ะก็ลดได้นิดหน่อยค่ะ
เพราะว่าหมองหมองทรงมันทรงหมองเดียวกันค่าน้ำมันก็สิได้ลดลงพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาสายย่อสายแคะเด้อพี่น้องเด้อคำว่าควายแคะอันนี้คือคือบ่สูงบ่แม่นว่าแคะเราจับบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> ครับผมอันนี้แคะบ่สูง <laughs> ครับผมสูง
เบิ่งแหน่พุ่นขาเพิ่น
สูงเกือบซ้ำพ่อเลี้ยงภูเม็งพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้โลดควายชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อราคาเป็นตะซื้อนะครับเอาครับผมก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกชุดหนึ่งป้าดพี่น้องครับผมชุดนี้เป็นตาหักเป็นตาหักโอ้ยสะอ่อนเนาะควายสายใดครับเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ก็อายุก็สองปีแล้วเด้ค่ะก็สายย่อคือเก่าค่ะ
ครับ อ๋อนี่ก็สายย่อคือกัน
ค่ะ
โอ้ยมันเป็นหักแข้งแต่
เป็นตุเผือกก็เป็นอันสีดำบ่ฮอดเม็ดค่ะ
สูงมาถึงเมตร
ค่ะบ่ถึงเม็ดค่ะ
ครับบัดที่นี่เขาเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
ราคาซ้ำกันค่ะสองหมื่นสองพันบาท
ตัวละสองหมื่นสองพันคือกันกับชุดเมื่อกี้นี่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นค่ะแม่นค่ะ มีอยู่สี่ตัวค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับผมชุดชุดตั้งฟาร์มของสายย่อเด้อพี่น้องเด้อของเจนงรักเรามีอยู่สี่ตัวพี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้สายย่อเอาไปพัฒนาต่อคือบอกง่ายๆอายุสองปีหมดทุกตัวพร้อมที่จะทับหมดทุกตัวแล้วพี่น้องครับผมราคาเราก็เปิดไว้ราคาเดียวกันหมดสี่ตัวให้พี่น้องมาเลือกเอาเลยพี่น้องครับผมเอาพอเลี้ยงผู้เม่งสิให้เบิ้งเทละตัวก่อนเด้อบัดนี้เอาแต่เบิ่งให้เบิ้งสายย่อตัวสีดอนบัดที่นี่ตัวดอนนี่ก็เป็นตะหักพี่น้องเบิ้งคักๆคือจังโอ้ยตะสะอ่อนครับผมเบิ้งท่ายืนท่าอย่างเราเชิดดีดีพี่น้องครับผมบัดที่นี่โตดำกับหน้าตาหน้าเขาพี่น้องครับผมเขากับเขาส่งเสียหมดทุกตัวเขาสมัยไม่หมดทุกตัวเนาะครับผมโอ้ถือว่าเก่งได้สายย่อชุดนี้พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
ราคานี่ล่ะพี่น้องครับผมเป็นตะซื้อบัดที่นี่สิเว้าเลี้ยงสายย่อจักน้อยพี่น้องครับผมอันสายย่อนี่พวกอัตลักษณ์ควายไทยเราก็มีคือกันเด้อพี่น้องเด้อเรื่องขวัญเรื่องศาสตร์ขวัญศาสตร์หยังแข้งขานหน้าเขาล่ำคิงเล็บเราก็มีคือกันนั่นล่ะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราเป็นอ่าสิขาดน้ำเลี้ยงอยู่จักน้อยเนาะครับเนาะเจ๊น้องรักว่าเราขาดน้ำเลี้ยงอยู่เราเอามาเลี้ยงไว้ตะโดนแล้วล่ะอยากแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาผู้ใดกำลังมองหาสายย่อเสี่ยวไปพัฒนาต่อพี่น้องครับผมราคาซ้ำกันกับซื้อหมูแล้วพี่น้องราคาซื้อชุดนี้ไปนี่ครับผมตัวละ
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน โอ้ยสะอ่อนพี่น้องครับผม
แม่นค่ะ
ความสูงก็ถือว่า บ่ถึงเมตรพี่น้องบางตัวตัวหนึ่งเมตรสองเส้นซื้อไปเป็นของขวัญให้ลูกให้ลูกเล่นมึงได้เนาะ
ค่ะ
โอ้ยสะอ่อนพี่น้องครับผมอยากให้พี่ให้น้องเฮาผู้ใดกำลังมักสายย่อสายพัฒนานี่ล่ะพี่น้องครับผมเห็นเขาเจ้าได้เงินหลายหลายล้านก็อยากให้พี่น้องเฮาได้นำกันกับเขาเจ้า
ตัวนั้น แม่นค่ะ
ครับผมก็ลองมาเบิ่งเอามาลองซิมสมบักนาวสีหวานเบอร์เขาเจ้าว่าต้นต่างต้นมันสิสมต่างกันนี่ล่ะมาเลือกเอาโลดพี่น้องราคาเราก็เป็นตะซื้อเป็นตะขายนี่เขาเจ้าว่าเห็นหางยาวฟองฝอยอย่าฟ้าว่าปลาไหลเขาเถื่อเป็นแนวงูสิต่อตายบ่ทันฮู้เขาเจ้าว่าเสียงป่าเป่าห้องควายเจ้าของอย่าฟ้าว่าเด้อพี่น้องเด้อซื้อไปแล้วมัดจำตกลงราคากันแล้วจังว่าควายเจ้าของชุดนี้เป็นควายสายย่อนะครับผมอายุได้สองปีนะครับผมแต่ละตัวเนี่ยเป็นควายตัวเมียหมดคือกันเรื่องขวัญเรื่องศาสตร์ขวัญแล้วยังเรามีคือกันเหมือนเบิ้งอ่องข้อเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งเล็บเราก็งามปลายเขาแก้วเล็บแก้วคือกันเหมือนเป็นพี่น้องควายดอนถือว่าแต่หักเด้ราคานี่หาไสบ่ได้พี่น้องพอเลี้ยงผู้เมกาการันตีไอ้โทรมาคุยกันมาต่อรองกับเจน้องหลักเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอามีนี่มีหยังสีฝากกับ เอฟ ซี เฮาเนี่ยครับผม
ค่ะ ทักไลน์มาศูนย์หกห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ค่ะเบอร์โทรกับเบอร์นี้เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
หรือจะเข้ามาส้มเบิ่งตัวจริงอยู่ในคอกในฟาร์มก็ได้เด้อค่ะฟาร์มกับนงรักภักดีฟาร์มกับอยู่บ้านหนองกรุงใต้นะคะตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามเฮาค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
เขามาเบิ่งอยู่หน้าคอก
ครับ
ยังคุยกันได้ค่ะบ่ยากค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ครับผม ครับ เอาครับผมวันนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณเจน้องหลักนะครับที่ให้มาแบ่งปันควายสายย่อแล้วก็ควายใหญ่สายพัฒนาทุกโตนะครับผมแล้วก็ความงามได้หมดได้สัดได้ส่วนแข้งขาหน้าเขาลำคิงแต่ละโตนี่ครับผมถือว่าคักขนาดเลยครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เด้อพี่น้องเด้อก็ฝากกดไลค์โอ้บ่แม่นฝากกดไลค์พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องสิบ่พลาดนะครับผมควายมื้อนี้ถือว่าเป็นตะซื้อเพราะว่าเรื่องราคาเราเปิดราคาถือว่าน่าซื้อมากพี่น้องครับผมผู้ใดไปตลาดนงตลาดนัดนะครับผมซื้อควายไปแล้วเขาจะบ่รับประกงประกันเด้อพี่น้องเด้อซื้อไปขาทกขาถอนหางดงหางดอกนะครับผมกระดูกสุดกระดูกจมนะครับผม เขาจะบ่รับประกันให้ลองหันมามาคุยกับเจ๊น้องหลักเบิงเพราะว่าเรารับประกันการซื้อขายแล้วก็ส่งฟรีอีกสองร้อยกิโลเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมก็ฝากพี่น้องให้นะครับผมราคาถือว่าน่าจับต้องมากแล้วก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขาง้อปลานี่แหละครับผมให้หันมามาลองเบิ่งเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ค่ะ